สถานีรถไฟศรีสะเกษครับมาดูกันครับ น่าจะเป็นขบวนสินค้านะครับจาก สถานีศรีสะเกษไปอุบลราชธานีครับนี่สถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ ออกจากสถานีศรีสะเกษมาพอดีครับ
ไปเลย
มาแล้วครับวิ่งอย่างช้าๆจากสถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับจะไปอุบลราชธานีนะครับ
1 2 3 4
ครับยาวทีเดียวครับโน่นแหละครับ แล้วครับ
ไปแล้ว